สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PhonnapaNokkao รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์ผู้นำในดวงใจ เพื่อเรียนรู้ในรายวิชาภาวะผู้นำทางการศึกษาค่ะสำหรับผู้บริหารที่ดิฉันเลือกสัมภาษณ์นะคะ ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพิกุลทอง นายประสิทธิ์กิตตินนทิกรค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ประวัติผู้บริหารสถานศึกษาที่เลือกเป็นผู้นำในดวงใจ นายประสิทธิ์กิตตินนทิกร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพิกุลทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ทุกท่านก็ได้ทราบประวัติของท่านไปแล้วนะคะ ต่อไปดิฉันนะคะ จะพาทุกท่านไป ทราบหรือว่าเรียนรู้แนวคิดสำคัญในการพัฒนาตนเองในด้านการศึกษากันค่ะ ไปกันเลย
นำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล นะครับเน้นการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยมี ส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนหรือหน่วยงานต่างๆนะครับและหลังและก็ได้ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์ในเรื่องของความรู้นวัตกรรมใหม่ๆ คิดค้น รูปแบบการบริหารโรงเรียนโดยใช้หลัก เอ่อเรียกว่า สี่ เอ่อ หก จี หก จี โมเดล นะครับมาใช้ในการบริหารใช้หลัก พี ดี ซี เอ นะเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของการบริหารจัดการของโรงเรียนให้เกิด ประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน
ต่อไปนะคะจะเป็นหลักการบริหารในการครองตน ครองคนและครองงานค่ะ ซึ่งหลักการเหล่านี้นะคะ จะแสดงออกถึงภาวะผู้นำทางการบริหารนั่นเองค่ะ
ในการครองตนครองคนและครองงานของการบริหารสถานศึกษานะครับในการครองตนนี่ก็ปฏิบัติตามหลักคารวธรรมนะครับ ซึ่งประกอบด้วยนะครับสัจจะ นะครับก็คือความจริง เรื่องของธรรมะนะครับ การฝึกตนเอง ไม่ให้เป็นทาสของกิเลส เรื่องของขันตินะครับคือความอดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก และก็จาคะ คือ เป็นคนที่พร้อมที่จะ ให้ นะครับพร้อมที่จะให้นะเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของ ทุกคน นะครับเพื่อนำมา ประยุกต์จัดการในสถานศึกษาคนนะครับคือการรู้จักผู้อื่นมองคนอื่นในแง่ดีนะครับ แล้วก็ ประสานความร่วมมือนะครับเพื่อการทำงานที่ให้เกิดประสิทธิภาพดังนั้นเวลาเรา บริหารสถานศึกษาก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ใจเขา นะครับ มีใจ ให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับเพื่อที่คือเมื่อเราเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วนะการงานต่างๆก็จะ สำเร็จ ลุล่วงไปการครองงานนะครับคือการใช้ความรู้ความสามารถนะผู้บริหารนะครับต้องรู้งานรู้นะก็ต้องต้องรู้งานบริบทต่างๆของโรงเรียนทั้งสี่ฝ่าย นะครับก็ตั้งแต่ในส่วนของงานวิชาการงาน บุคคลงานบริหารงบประมาณและก็บริหารทั่วไปท่านผู้บริหารต้องเป็นคนที่รอบรู้นะครับเพื่อที่จะ สั่งการหรือเพื่อที่จะประสานงานต่างๆได้นะครับภูมิใจในการเป็นผู้บริหารสถานศึกษานะครับก็มี พอจะแยกได้เป็นสักสามด้านนะครับคือด้านครูนะครับด้วยโรงเรียน เอ่อเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับตอนเป็นผู้บริหารครั้งแรกนะครับมีคุณครูอยู่สามคน นะครับ ดังนั้นหัวใจหลักในการจัดการศึกษานะครับเราผมก็ได้เน้นครูเป็นสำคัญก่อนนะครับพัฒนาครู นะ ในในในทุกๆด้านนะครับนะพัฒนาครูในทุกๆด้าน นะความสร้างความตระหนัก สร้าง ความ รอบรู้นะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเพราะว่าสามครูสามคนเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดการเรียนการสอน ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นเราต้องพัฒนาครูให้มีศักยภาพที่สูงนะครับ ในเรื่องของด้านนักเรียนนะครับโดยเป็นโรงเรียนที่ขาดโอกาสนะครับอยู่ท้องที่ห่างไกล นะครับดังนั้นเราก็จำเป็นต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษ นะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องของระบบดูแลนักเรียนเนื่องจากเป็นสถานเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลดังนั้นก็มีการพัฒนาในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีที่หนึ่งปีที่สองจน สิ่งที่สำเร็จก็คือนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการสอบโอเน็ต ในปีการศึกษา นั้นนะครับได้เป็นลำดับที่สองของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของชุมชนนะครับชุมชุมชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการพัฒนาโรงเรียนในการระดมทรัพยากรในการระดมบุคคลในการ ช่วยเหลือดูแล โรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมายนะครับได้รับรางวัลมากมายชุมชนก็มีความสุขนะทุกฝ่ายก็จะมีก็มีความสุขนะครับทั้งครูทั้งผู้บริหารรวมทั้งชุมชนและก็นักเรียนครับที่สำคัญก็คือการประสานงาน กับชุมชนนะครับ เพราะว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนแหละนะต้องไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนนะต้องมี การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน เพราะว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่จะประคับประคองนำพาโรงเรียน นะครับไปตามจุดที่ เราวางเอาไว้ได้
แสดงถึงภาวะผู้นำของผู้บริหารจากการสัมภาษณ์ แบ่งออกเป็น สาม ด้าน หนึ่ง ภาวะผู้นำด้านการบริหารงานวิชาการ ส่งเสริมการบริหารที่พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่งคนดีและก้าวทันสมัยอยู่เสมอ โดยกำหนดให้มีนโยบายในการจัดการกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมครูและบุคลากรให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาการอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง
สอง
ภาวะผู้นำที่มีอิทธิพลต่อเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้แสดงพฤติกรรมตนที่เป็นแบบอย่างที่ดี และถ่ายทอดสิ่งที่เรียนรู้มาอย่างเต็มที่ ที่จะพัฒนาเพื่อนร่วมงาน ให้คำปรึกษา และให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี มีความสุขุม ทำให้เกิดความภาคภูมิใจเมื่อปฏิบัติงานด้วย
ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีการสร้างสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและผู้ปกครอง เพื่อประสานงานให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นต่อสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพื่อให้ดึงศักยภาพของตัวเองที่มีอยู่ออกมา
ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บริหารในดวงใจของดิฉันจะเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำหรับทุกท่านที่จะเป็นผู้บริหารในอนาคตนะคะ อีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากสำหรับผู้บริหารทุกท่าน ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของผู้เรียนขึ้นอยู่กับหลักในการบริหารงานของผู้บริหารทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ